Too late now. Remember you and สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมไอค Channel นะครับวันนี้ผมก็ทําการมาเล่นโรบอทแมปบล็อกฟุตนะครับอันนี้คือผมอยู่ในเซร์ฟส่วนตัวของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งวันนี้เอยยังไม่ทันอเลยวิ่งตกน้ำสปีดผมมันเร็วหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต้องทําการเอาสัตว์เลี้ยงออกนะครับปึ๊บเฮห้ามให้สัตว์เลี้ยงโดน King มัสเซอร์คิงไปอันขาดเวลายังยังไม่ทําบักนะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับของประตูใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวทำตาลดลดความสูงของเราเหลือหนึ่งสปีดสัก40นะ ถึงวัย่พอเพื่อเวลาเดินเข้าไปมันจะเร็วๆหน่อยอ่าอน,นี้ก็กลับมาแปลงร่างเหมือนเดิมจะเอาไซส์เท่าไหร่ดีไซส์สองแล้วกันแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายไซส์แบบเล่นเป็นตัวผู้ชายก็ไซส์สูงๆใหม่ก็อาจจะไซส์สักส4 5ห้านะอันนี้ผมก็จะทำการใส่เอส็สอนทำบัคประตูใหม่นะครับทำไมถึงคนแอดไอคนบอกว่าให้ผมเห็นขอกว่าขอพี่ครับขอสัตว์เลี้ยงให้ผมเทพหน่อยปเดิมเคยว่วา ผมอะ่ะยังไม่ว่างนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ถ้าเกือบอยากให้ว่างๆก็คือเอาสัตว์เลี้ยงของน้องๆทุกคนที่อยากจะให้ทาบัคกเอามาให้ผมแต่บางครั้งก็ต้องดูว่าผมว่างไหมอันนี้คือประเด็นบางครั้งที่ผมกดหัวใจอะ่ะคือผมไม่ว่างแต่ถ้าผมแวะ,แวะตอบด้วยน,นะคือผมว่างนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสอนสอนอันนี้ได้แล้วกันบัคกใหม่ไอ้บัคกนี่แหละสอนทําประตูบัคกใหม่อะ่ะอันนี้คือ E ีพีเที่ยวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็คือห้ามติดมัสเตอร์คิงมันก็ต่อยหินไปต่อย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 ไปนี่อันนี้ก็คือผมติดแล้วนะ่าเดี๋ยวผมมีวิธีสอนนะครับนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอันนี้นะครับผมได้ทําการกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมได้ทําการไปเข้าห้องน้ำเฉยๆนะครับ่าเดี๋ยวกลับมาเริ่มคลิปกันต่อนะครับซึ่ง สำหรับคนที่ทำบั็กไม่ได้ก็คือเราต้องรีเบิร์ตไปเรื่อยๆรีแล้วก็มาต่อยหินแต่ความอึดต้องเท่ากับหินนะรีแล้วก็ต่อยแต่ว่าเราต้องเอาสัตว์เลี้ยงที่แบบเอากับอันใหม่ๆมาทํานะสมมุติว่าถ้ารีแล้วสัตว์เลี้ยงเราติดบั็กกับหินอันนี้เท่ากับว,ว่าเราทําติดบั็กแล้วหรือก็อธิบายให้ง่ายๆก็คือรีเบิร์ตจนกว่าแล้วก็รีเบิร์ตจนกว่าเราจะทาบั็ก ต่อยหินได้แล้วก็ต้องทําให้สัตว์เลี้ยงจนกว่าจะติดบล็อกได้ถ้าคือติดก็คือติดเลยแล้วก็ไม่ต้องรีเบิร์ตแล้วอ่าอันนี้ก็คืออธิบายนะครับก็สัตว์เลี้ยงของผมก็อันนี้คือเพื่อนผมเอาโคลนมาให้นะนี่ตัวนี้ก็เดี๋ยวทำบล็อกให้ดูเมื่อกี้ผมหลุดนะแต่ไม่เป็นไรนะแค่ตัวเดียวผมก็เหลือเฟือแลนะ้วเนี่ยทำบล็อกสบายเลยเนี่ยไง นี่แล้วก็พยายามมาดูบัคกด้วยนะว่าได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็950ละอ่าก็ถือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ถามว่าคุ้มไหมสําหรับผมก็ว่ามันก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่ว่าสเตตัสเลขอ่ะมันจะเยอะกว่าเดิมหน่อยแค่นี้เองนะครับก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ถือว่าดีนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสําหรับคลิปวันนี้ในการสอนทําบัคกนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้คลิปสอนทับักนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อช่องไอคุ c h ช n แนลนะคร,รับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย